บาดนี้เป็นคิวของแม่หมอ แม่หมอใหญ่เพิ่นได้ เพิ่นไหว้ เพิ่นไหว้ เพิ่นเตรียมการได้ เพิ่นสิไหว้ดูแลแนวกินเพิ่น ว่าง่าย นี่แหละการไหว้ลำของแม่ครู เนี่ยแม่หวังล่ะนี่ ไผบ่จักผู้ข้า วัดป๋าทองคำมาเบิ่งนี่ก็เนี่ยแม่หวัง บ้านอ่าง ตำบลนาตาล แม่ครูใหญ่ ลูกศิษย์ยายสอน บ้านอ่าง ตำบลนาตาลล่ะนี่ ก่อนตาย ก่อนตาย ผู้นี้เป็นลูกศิษย์ยายสอน แม่ครูใหญ่บ้านอ่าง มื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำพามาเบิ่งเรื่องจริงผ่านจอเนาะ หมอเหยา หมอเหยาแหละนี่ คนเจ็บคนโซก็มาหาแม่หวังนี่ไปเหยาให้เพิ่นนี่ล่ะ โอ้ หมอเหยาแหละนี่
มาอยู่เฮือนอยู่ซานเป็นจั่งใดบัดนี้ กลับไปเบิ่งโลดสวนเจ้าของ หมากโมหมากแตงมาเลยฮะ บ่แม่นว่าเขาลักเอาหมดเหรอ
บัดนี้ทำพิธีได้ใช้หลักลักนะไป เอาละแม่ เอาละแม่ ไปไว ไปไว
เออ ให้สื่อให้รู้ว่า
เพิ่นย่านยาแม่เห็น เพิ่นย่านถึงง้าวแล้วเด้ ย่านง้าวเรา
หลังจากแล้วเวียกแล้วงานก็ไปทางไฮ่ทางสวน ปลูกบักอื้อบักแตงอยู่เทิงไฮ่เทิงภู
บาดนี้จับทันแล้วบาดนี้ จับคนขี้ลักได้แล้วบาดนี้ บาดนี้ยาแม่มาจับคนขี้ลักได้บาด เพิ่นปรับใหม่บาดนี้ เพิ่นสิได้ปรับใหม่ได้บาด
ฮะ เฮ็ดหยังไปเฮ็ดหยังไปนะ หามหยังมา เอาเดี๋ยว เดี๋ยวอาจารย์ อาจารย์สีม่วง พัดพัดม่วงกันดิ ไปผู้ ไปผู้ ไปเฮือนไปซานพุ้นแหละ ไปเฮือนผู้ใหญ่บ้านพุ้นแหละ มาแจ้งแล้วก็ได้ เอาไป ไป ไปเว้าเดียวแต่เฮือนผู้ใหญ่บ้านพุ้นแหละ ไปผู้ใหญ่บัว จะแตกแต่เบียร์ผู้ใหญ่นี่ก็ได้ ไปเว้าความเดียวนู้ ไปเบิ่งนู้มันไผลักไผเฮ็ดเล็มมีสังอะนะ เดี๋ยวใดก็เฮ็ดอะไร
นี่คือป่า
เออ เอาเว้าความเดียวเด้อ เอาอาจารย์เปิดมาแท้เนี่ย แม่หมอเพิ่นบ่ได้ไปเว้านำบัดนี้
ในเรื่องราวของหมอเหยา
ผู้ใดบ่ได้ไปเฮือนผู้ใหญ่ครับ ฟ้อนต่อไป ปรับใหม่ใส่โทษเดี๋ยวรถเด้อ